อาการคันจากเชื้อราต้องใช้ยาอะไร อาการคันเนี่ยเราเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแพ้ยา การแพ้สารเคมีในครีมทาผิว หรืออาการคันที่เกิดจากเชื้อรานั่นเองค่ะอาการคันจากเชื้อราที่พบได้บ่อยก็มีอยู่ สาม ชนิดนั่นเองค่ะ ชนิดแรกก็คือกลากค่ะ โดยอาการของกลากเนี่ยก็จะมีผื่นเป็นวงกลมนะคะ มีอาการคันค่ะ แล้วก็มีขอบที่ชัดเจน โดยผื่นเนี่ยอาจจะขึ้นตามตัว ตามหลัง ตามใบหน้านะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบทำงานกลางแจ้ง เป็นนักกีฬา หรือว่าไม่ค่อยชอบอาบน้ำเนี่ย ก็จะมีโอกาสเป็นกลากได้บ่อยนั่นเองค่ะ ชนิดต่อมาก็คือเกลื้อนนั่นเองค่ะ เกลื้อนเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเป็นวงคล้ายกับกลากเลยค่ะ แต่ว่าเกลื้อนเนี่ยเขาจะมีหลายสีมากกว่าค่ะ ทั้งสีขาว สีน้ำตาล แล้วก็สีดำนะคะ แต่ว่าเกลื้อนเนี่ยเขาจะไม่มีอาการคันค่ะ ส่วนต่อมานะคะ อีกชนิดนึงก็เป็นการติดเชื้อแคนดิดาค่ะ โดยลักษณะของผื่นก็จะเป็นผื่นแดงแฉะนะคะ แล้วก็สามารถลุกลามได้ค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะขึ้นบริเวณข้อพับ ขาหนีบ แล้วก็รักแร้นะคะ หรือบางครั้งก็สามารถขึ้นเป็นฝ้าขาวบนลิ้นได้เหมือนกันค่ะ แล้วต้องใช้ยาอะไรรักษาล่ะ ต้องบอกว่ามีหลายตัวเลยค่ะ เช่น คีโตนาโซล โคไตรมาโซล ฟลูโคนาโซลค่ะ ซึ่งยาแต่ละตัวเนี่ยก็ใช้รักษาเชื้อราต่างชนิดกันค่ะ แล้วก็มีวิธีการใช้ยาที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยควรที่จะไปซื้อยากับเภสัชกรที่ร้านขายยา เพื่อให้เภสัชกรเนี่ยแนะนำวิธีการใช้ยาที่ถูกต้องให้ดีและก็ปลอดภัยที่สุดนั่นเองค่ะ